ตอนแรกว่าจะอุ่น ว่าจะอุ่นคอหมู ที่ ที่เหลือตั้งแต่เมื่อคืน แล้วมีไข่อยู่สองใบ พอ พอว่าจะเอาไข่ลวกเอาไข่มาลวกอีกใบหนึ่งมันแตก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเทๆเข้ากันก็ ก็น่าจะทานได้กินได้ เมื่อกี้ชิมละรสชาติดี อยู่ที่เราปรุงอะ ก็อิ่มนะ ข้าวร้อนๆตอนเช้าอุ่นๆอากาศหนาวๆเย็นๆสบายๆแบบนี้ ก็อิ่มเหมือนกันเหมือนกับ คนที่มีมากๆเลยเต็มโต๊ะอาหารหลายๆอย่าง จนได้เลือก โน่นนั่นนี่อยากกินโน่นกินนี่แต่เราไม่มีให้เลือกไงไม่เพราะไม่มีจะกิน ก็ กินเท่าที่มี แล้วก็เพราะ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน กินเพื่อดำรงชีพดำรงสังขาร ให้ สร้างกุศลได้ตามกำลังให้ละความชั่ว ละความชั่วทั้งปวง แล้วก็ สร้างกุศล ตามกำลังตนไม่ฝืนกำลังตน เอาง่ายๆไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำไม่ทำร้ายไม่ให้ร้ายใครทางกายทางวาจาและทางใจ ดำรงอยู่ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต เพราะอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ก็ได้ วันพรุ่งนี้อาจจะไม่มี เริ่มไหม้ละ นี่แหละสิ่งไหนถ้าโดนถ้าไม่ใส่ใจไม่ดูแล ก็จะไหม้เหมือนกับนั่นเหมือนกันไหม้เลย อะไรที่ถูกทอดทิ้งอะ จะจะไหม้ <laughs> ไปโน่นเลย อากาศหนาวกับบรรยากาศเนี่ย บนเขาอะครับ ไม่ใช่บนเขาหรอก มองเห็นบนเขา ไม่กล้าไปหรอกบนเขากลัว ได้สัจธรรมหลายอย่างอะครับ นั่นแหละ ทำให้เรามีความขันติ มีความอดทน เพราะเราติดสบายมา อาจจะนาน ลองมาดูแบบนี้บ้าง มาใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง เราก็จะได้เรียนรู้กับรสชาติชีวิต แต่ที่ยึดให้มั่นก็คือไม่ ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม <laughs> ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม โดยการไม่ทำผิดกฎหมาย ครับ ใครจะทำอะไรเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยว นั่นแหละ ช่วงนี้กฐินทานลงทานเยอะตามวัดวาอารามต่างๆ ก็จะแวะวัดบ้าง <laughs> อสว <laughs> อาศัยวัดช่วงเนี้ย ลงทงลงทาน แต่เมื่อวานน่ะ ก็อาศัยวัด หมูมาจากวัดนะคะครับ หมูมาจากวัด เออ เราก็ เราก็อิ่มนะ นั่นแหละ ก็อิ่ม นะ ทำให้สุกแล้วก็ให้สะอาด พอ นั่นแหละ มีเกิดขึ้นนะครับ ทุกๆสรรพสิ่ง มีเกิดขึ้น แล้วมีให้เห็น มีเห็นอยู่ อืม แล้วเห็นอะไร ก็เห็นความเป็นจริง ความเป็นจริงของสัจธรรมชีวิตว่ามีเกิดมีดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นธรรมดา ชาติคือการเกิดครับชาติ ภพชาติ ชาติหรือชาตะ การเกิดการดับเป็นธรรมดา กินทานอะไรก็ได้ไม่ให้ท้องเสียแค่นั้นพอ นี่เลยชีวิตครับ กฎมีอยู่ข้อเดียวไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองบ้านเมืองนั้นๆที่เราอยู่ไม่เป็นภาระให้กับไม่เป็นไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมแล้วก็ ไม่ทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง ใครจะรวยช่างเขา แล้วก็ยึดหลักอาชีพห้าอย่าง ที่จะไม่กระทำเป็นอันขาดหนึ่ง เกี่ยวกับยาเสพติดสองเกี่ยวกับของมึนเมาสามเกี่ยวกับชีวิตคือค้าคือค้ากาม เกี่ยวกับ <coughs> ค้ากามค้าสัตว์ <coughs> เอาสัตว์ไปฆ่า อืม แล้วก็ค้าอาวุธหรือสารเคมีต่างๆอาชีพห้าอย่างนี้อันตรายเป็นอาชีพที่ต้องห้าม ในทางพุทธศาสนานะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าทรงทรงห้าม แม้ว่าท่านจะร่ำรวย ค้าขายแบบนี้จนร่ำรวยแต่สุดท้าย แรงกรรมตรงนั้นก็จะตามสนองไม่ท่านก็ลูกหลานท่านผมไม่ได้แช่งนั้นอันนี้พูดไปตามความจริงพูดไปตามหลักความจริงมันเป็นไปตามความจริง นั่นแหละสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นั่นแหละ บางคนถามว่าเอาสมาธิทำให้เราลบล้างบาปได้เหรอ ลบล้างกรรมเนี่ยไม่ได้หรอกครับสมาธิทำให้เราเกิดสติครับแล้วก็ปัญญา สมาธิไม่ใช่หนทางที่จะลบล้างบาปหรือกรรมไม่มีอะไรในโลกนี้หรือในจักรวาลนี้นะครับไม่มีอะไรในโลกและจักรวาลนี้ที่จะลบล้างบาปหรือกรรมเราได้นะ อย่าโดนหลอกเลยจงใช้ปัญญา ศรัทธาประกอบด้วยปัญญาครับ อย่าศรัทธาประกอบด้วยความงมงาย นั่นแหละไม่มีหนทางไหนครับไม่มีวิธีไหนแม้กระทั่งนั่งสมาธิ ถ้าใครบอกว่านั่งสมาธิแล้วลบล้างบาปกรรมได้ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ลบล้าง สมาธิก็คือสมาธิ <coughs> บาปกรรมก็คือการกระทำ ครับ บาปกรรมหรือเวรกรรมอ่ะ หรือที่เห็นอยู่ปัจจุบันก็คือมันเกิดขึ้นแล้วในอดีตเราเคยกระทำมาแล้วในอดีตอดีตชาติหรืออดีตนั่น หรืออดีตชาตินี้อดีตชาติก่อนหรืออดีตชาตินี้ และถ้าเราทำอะไรวันนี้วันข้างหน้า ชาติหน้าภพหน้า หรือตายไปอ่ะ เราต้องได้รับผลกรรมกรรมนั้นแน่นอนครับอันนี้เที่ยง นั่นแหละ บางคนถามบางคนว่าเอาถ้าสมาธิ ไม่สามารถลบล้างบาปกรรมได้แล้วจะทำสมาธิทำไมเอาก็ทำสิครับเป็นบุญอันสูงสุด ที่จะทำให้เรานำไปสู่พระนิพพานในทางพุทธศาสนานะครับ ในทางพุทธศาสนา เป็นบุญอันสูงสุดการทำสมาธิแต่ถามว่า สมาธิสามารถลบล้างบาปกรรมได้ไหมไม่ได้ครับถ้าใครบอกว่าได้ คนนั้น กำลังจะโกหก อาจจะโกหกด้วยความไม่รู้ หรืออาจจะโกหกด้วยความรู้ก็ได้ นะ คนนั้นกำลังโกหกท่าน สมาธิไม่มีทางที่จะลบล้างบาปกรรมได้ แต่สมาธิทำให้ท่านมีสติ สติระลึก ระลึกได้ แล้วก็สติจะพัฒนาเป็นปัญญา ครับ ไม่ ไม่มีสิ่งไหน หรือไม่มีคนใด หรือไม่มีเทพเจ้าองค์ใดที่สามารถ <coughs> ลบล้างบาปบาปกรรมให้เราได้ แม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่สามารถลบล้างบาปกรรมเราได้ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว อืม ถ้าใครลบล้างได้ เอาลองถามดิ เราไปลบเมื่อวานได้ไหมล่ะ อย่างเมื่อวานเกิดขึ้นแล้ว อ่า คุณไปทำอะไร สมมุติว่า คุณทานกาแฟเมื่อวานตอนเช้า คุณกลับไปแบบคุณไม่ทานได้ไหมล่ะ ไม่ได้ นั่นแหละครับ มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถลบล้างได้ครับ เขาก็อยู่อย่างนั้นครับ เขาก็ตั้งอยู่อย่างนั้นครับ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่อย่างนั้นครับ นั่นแหละ แล้วก็ดับครับ ทุกๆอย่าง ทุกๆสรรพชีวิตครับ วันนี้ก็ขอสาธยายแค่นี้ เพราะเดี๋ยวจะไหม้และอาหาร ขอให้ทุกคนที่ดูที่ชมนะ ที่ติดตามทุกๆคนมี ความเจริญในธรรม ความเจริญในกายวาจาใจ แล้วก็มีความเจริญในก้าวหน้าเนาะ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ